คุณยุทธพงศ์ศรีสมพงศ์ มีหมายจับของ ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3 ที่จ17/2568 นะครับ ลงวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน เป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
ภายหลังจากเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้ง 5 คนตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3 ประกอบด้วยนายทุน 2 รายคือดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์หรือว่าจอนนี่มือปราบและนางสาวจิราพรภรรยาของจอนนี่มือปราบในข้อหาเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสารให้รับรองเป็นหลักฐานอันเป็นความเท็จและเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยทุจริตส่วนผู้ต้องหาที่เหลืออีก3รายเป็นกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐที่กระทำการทุจริตต่อหน้าที่ประกอบด้วยนายมิตรชัยผู้ใหญ่บ้านนายสุประชัยอดีตผอ.กองช่างและนายสมานนายกอบต.คำเขื่อนแก้วในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสารรับเอกสารแต่กลับรับรองหลักฐานเท็จเป็นเจ้าพนักงานของรัฐร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยทุจริตโดยระหว่างการสอบสวนพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการปปป.ได้อธิบายข้อกฎหมายให้กับผู้ต้องหาฟังเพื่อทำความเข้าใจในการจับกุมครั้งนี้ปรากฏว่ามีปลัดอบต.คนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากจังหวัดอยุธยาได้แสดงความเห็นต่างจึงทำให้พลตำรวจตรีประสงค์ต้องอธิบายเพิ่มเติมแต่ปลัดกลับใช้เสียงดังลักษณะดุดันทำให้บรรยากาศในการพูดคุยมีความตึงเครียดจากนั้นพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วต้องให้ปลัดคนดังกล่าวแสดงตัวว่าชื่ออะไรเป็นใครและเกี่ยวข้องกับคดีอย่างไรถึงได้เข้ามาอยู่ในห้องประชุมได้เมื่อพบว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติจึงเชิญออกนอกห้องการสอบสวนแต่ระหว่างนั้นก็สร้างความไม่สบายใจให้กับปลัดคนใหม่จึงมีท่าทีไม่พอใจก่อนจะเดินออกจากห้องประชุมไป จนต่อมาเวลา 10:30 น.พลตำรวจตรีจรูญเกียรติพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจปปป.ได้เดินทางไปยังรีสอร์ทล่องแพและบ้านพักพูลวิลล่าของดาบตำรวจยุทธพงศ์ศรีสมพงษ์หรือจอนนี่มือปราบเพื่อปักป้ายอายัดพื้นที่ดังกล่าวไว้ตรวจสอบพร้อมสั่งหยุดดำเนินกิจการชั่วคราวโดยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวว่าสำหรับปฏิบัติการในวันนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันหลายฝ่ายสืบเนื่องจากมีนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยได้แจ้งความดำเนินคดีกับจอนนี่และพวกในเรื่องการบุกรุกพื้นที่ที่ถูกกันไว้เป็นพื้นที่ป่าสงวนในนามนิคม 20% เป็นพื้นที่สาธารณะมีไว้สำหรับประชาชนให้ใช้ในส่วนรวมไม่มีการอนุญาตให้ใครเข้ามาทำประโยชน์ทั้งนั้นแต่ปรากฏว่าจอนนี่และพวกไม่ได้อยู่ในกลุ่มเปราะบางที่ไม่มีที่ทำกินแต่เป็นลักษณะเหมือนนายทุนมาสร้างรีสอร์ทนี้ไว้หลังจากนี้ทางปตส.จะไปแจ้งข้อกล่าวหากับจอนนี่และพวกรวมถึงเจ้าของเดิมด้วยที่ขายให้น่าจะมีหลายข้อหาอีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้ามาอนุมัติในการซื้อขายที่ตรงนี้โดยคนที่ถูกดำเนินคดีแจ้งข้อหาในวันนี้ยังไม่จบยังมีเรื่องของบุคคลที่เราต้องสืบสวนต่อหรืออาจจะแจ้งข้อหาต่อว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วนร่วมทำเอกสารด้วยจากการตรวจสอบพบว่ามีการทำเอกสารเป็นเท็จในการยืนยันว่าที่ตรงนี้มีการปลูกบ้านไว้ก่อนและแสดงหลักฐานไว้ที่อบต.หลักฐานก้อนนี้ไปตรวจสอบแล้วไม่ตรงที่ไปรายงานอบต.ไม่ตรงกันมีการเซ็นเอกสารส่งต่อไปให้อำเภอดังนั้นอำเภอจึงต้องรู้ว่าการดำเนินการตรงนี้เป็นเท็จตรงนี้จะมีความผิดตามมาตรา 162 ส่วนจอนนี่กับภรรยาโดนเรื่องของการสนับสนุนจึงขออนุญาตศาลออกหมายจับ5คนมีการแจ้งข้อหาไปแล้ว4คนส่วนอีก1คนก็มามอบตัวแล้วและจะสอบปากคำส่วนจะให้ประกันตัวหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องตนขอแจ้งเตือนไปว่าเจ้าหน้าที่รัฐคนใดการที่อนุมัติพื้นที่อะไรต่างๆควรที่จะรู้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่หวงห้ามหรือเป็นพื้นที่ของรัฐที่กันเอาไว้และไปเซ็นอนุญาตทั้งที่มันไม่สามารถอนุญาตได้และคิดว่าน่าจะมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ซึ่งจะต้องขยายเพิ่มเติมต่อไปเบื้องต้นผู้ต้องหาบางรายให้การภาคเศษอ้างว่าเซ็นไปโดยไม่รู้ว่าเป็นพื้นที่ป่าส่วนบางรายก็ยังปฏิเสธอยู่พนักงานสอบสวนจึงต้องพิจารณาต่อส่วนการที่เจ้าหน้าที่รัฐอ้างว่าไม่รู้จะฟังขึ้นหรือไม่นั้นพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอ้างไม่ได้อยู่แล้วยิ่งอ้างยิ่งเข้าตัวและมองว่านี่เป็นการร่วมกันสร้างพยานหลักฐานเท็จเพราะจอนนี่มีการให้ข้อมูลอยู่ในเอกสารฉะนั้นรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ทำอยู่เป็นสิ่งผิดแต่ก็ยังทำอีกทั้งทางนิคมเคยทำการแจ้งเตือนไปยังรีสอร์ทนี้แต่ก็ถูกข่มขู่กลับมา2ครั้งยืนยันว่าพื้นที่ตรงที่เกิดเหตุทางนิคมแจ้งว่ามีรีสอร์ทแค่2ที่ที่ตรงนี้ก็แจ้งความดำเนินคดีไว้แล้วส่วนอีกที่กำลังสร้างแล้วนิคมไปทำหนังสือคัดค้านจึงหยุดสร้างไปและนอกจากรีสอร์ทแล้วตอนนี้กำลังตรวจสอบเรื่องทรัพย์สินอยู่ว่าจอนนี่กรุ๊ปทั้งหมดมีอะไรบ้างเอาเงินที่ไหนมาสร้างโดยเจ้าหน้าที่ปปช.จะตรวจสอบเส้นทางการเงินของจอนนี่ด้วยเช่นกันโดยเฉพาะเส้นเงินที่อดีตจอนนี่เคยพัวพันกับเว็บพนันที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่ม2เว็บพนันออนไลน์ของน้องชายจอนนี่ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งตรงนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำงานกันอยู่ส่วนที่จอนนี่เคยไปขอร้องไม่เป็นผลกับคดีเลยใช่หรือไม่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติตอบว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐการเป็นพี่น้องในข้าราชการตำรวจต้องแยกแยะเราต้องแยกมันเป็นคนละส่วนแต่ยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องโกรธเคืองอะไรกันเราเองก็ไม่อยากให้ซ้ำเติมเมื่อถามว่าจอนนี่ดูสงบเสงี่ยมปกติเป็นคนปราบโจรแต่วันนี้โดนจับเองพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าหลังจากนี้เราบังคับใช้กฎหมายจอนนี่ก็มีหน้าที่ไปชี้แจงที่ศาลส่วนจะผิดหรือไม่ก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานย้ำว่าเราไม่ได้โกรธเคืองอะไรกัน ด้านพันตำรวจโทสิริพงศ์ศรีตุลาครับผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเปิดเผยว่าเราก็ต้องดำเนินการต่อในเรื่องของการรุกล้ำและตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ใช่แค่เคสนี้ด้านนายอนันต์ปทุมชาติผอ.ส่วนป้องกันรักษาป่ากรมป่าไม้กล่าวว่าตอนนี้แจ้งให้หยุดกิจการหากมีการฝ่าฝืนก็จะผิดคำสั่งของเจ้าพนักงานอย่างไรก็ตามต้องรอคำสั่งศาลส่วนกรอบระยะเวลาขึ้นอยู่กับกระบวนการสอบสวนโดยระหว่างการสอบสวนก็จะสั่งให้หยุดพักกิจการไปก่อนตั้งแต่วันที่มีป้ายมาติดจะไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้ขณะที่จอนนี่เองก็ยืนยันว่าการจับกุมวันนี้ไม่ได้มีการกลั่นแกล้งทางเจ้าหน้าที่ให้ความเป็นธรรมซึ่งเรายินดีให้ความร่วมมือเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นแนวทางระเบียบของข้อกฎหมายต่อไปเมื่อถามว่ายอมรับหรือไม่ว่าบุกรุกที่หลวงจอนนี่ตอบว่าตอนนี้ก็ว่าไปตามในส่วนของกฎหมายอย่างไรก็ตามตนยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทางตำรวจก็ให้ความเป็นธรรมอย่างดีผู้สื่อข่าวมีการถามด้วยนะครับว่าคิดว่าจะมีวันนี้หรือไม่ที่ถูกจับกุมจอนนี่ตอบว่าไม่มีอะไรจับคนมาเยอะก็ต้องโดนบ้างเป็นกรรมไม่ได้เครียดอะไรนายให้ความเป็นธรรมก่อนที่เจ้าตัวจะขอไปสูบบุหรี่ทั้งนี้สำหรับผู้ต้องหาทั้ง5คนถูกส่งตัวไปดำเนินคดีที่สภ.สิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนจะได้มีการประกันตัวหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของพนักงานสอบสวน